โยเกิร์ตโยเกิร์ตภาพเธอหลุด
ฮะ ภาพหลุด หลุดได้ไงอ่ะ
โยเกิร์ตกับอีคิวเป็นเพื่อนสนิทกัน เขาชอบนั่งเล่นด้วยกันบ่อยๆ หลังจากที่โยเกิร์ตลุกขึ้นไปเข้าห้องน้ำ อีคิวก็ได้หยิบโทรศัพท์ของโยเกิร์ตขึ้นมาเล่น โยเกิร์ตโยเกิร์ตภาพเธอหลุด
ฮะ ภาพหลุด หลุดได้ไงอ่ะ ไม่เล่นนะเว้ย เรื่องจริงเนี่ย รูปหลุดว่อนเน็ตเลย ทำไงดีล่ะ ใจเย็นก่อนอาจมีอะไรอย่างที่แกคิดก็ได้
โยเกิร์ตโยเกิร์ตเรามีเรื่องจะสารภาพ คือเราเป็นคนปล่อยรูปเธอเองแหละ เราเห็นเธอไม่ล็อกโทรศัพท์ เราแค่อยากแกล้งเธอสนุกสนุก ก็ไม่คิด ว่าคนจะแชร์เยอะขนาดนี้
เธอได้ล็อกโทรศัพท์หรือเปล่า เธอรู้ไหมว่าการล็อกหน้าจอมีหลายวิธีเลยนะ แล้วก็เป็นการปกป้องข้อมูลของเธอด้วย หนึ่ง การตั้งรหัสผ่าน คือรหัสผ่านที่เรากำหนด สอง รูปแบบการลาก วาดรูปแบบบนหน้าจอเพื่อปลดล็อก สาม สแกนลายนิ้วมือ ใช้ลายนิ้วมือในการปลดล็อก สี่ การจดจำใบหน้า ใช้ใบหน้าในการปลดล็อก ห้า การสแกนม่านตา ใช้ม่านตาในการปลดล็อก ถ้าเราไม่ล็อกหน้าจอใครๆก็จะสามารถเข้ามือถือเราได้